ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ SARUN U เด็กหลังห้องนะครับ และวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Air Clinic นะครับ หรือว่าคลินิกตรวจโรคระบบทางเดินหายใจนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนที่จะขึ้นฝึกงานนะครับ เราก็จะมีการตรวจร่างกายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรวจร่างกายทั่วไป เจาะเลือดตรวจหาค่านู่นนี่นั่นนะครับ รวมถึงฉีดวัคซีนทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเรามีการเดินข้ามจังหวัดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการกักตัวแล้วนะครับ โห กักตัวเป็นระยะเวลาที่นานมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีการ นัดมาตรวจนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ นัดมาตรวจนะครับ หาเชื้อโควิดนะครับ ก่อนที่จะขึ้นฝึกงานเนาะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันที่คลินิกนะครับ พิเศษ เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปให้พี่หมอนะ swab นะฮะ swab test โควิดนะฮะ คือเอาแท่นนะฮะแหย่ เอ้ย เอาไม้นะฮะแหย่ เข้าไปในรูจมูกนะครับ เพื่อเอาสารคัดหลั่งไปหาเชื้อโควิดนะครับ ยังไงเดี๋ยวเย็นนี้พอตรวจเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับ แต่ก่อนอื่น มันถ่ายยากอะเนาะ เลยระบบเกรงใจคนอื่นเขา เดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับอันดับที่สิบแปดแล้วเจอกัน นั่งรอและทำใจ เคยทำแต่คนอื่น สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราไปตรวจโควิดมานะครับ โดยการทำ swab test นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการทำ
วิธีการตรวจโควิด สิบเก้า แบบสวอบ เวลาที่เราไปตรวจโควิด สิบเก้า จะมีการเสียบแท่งสวอบแยงเข้าจมูก คุณดูหน้าเขาสิว้ายตายแล้ว ซึ่งทางการแพทย์เขาเรียกว่า นาโซฟาลิงเจียลสวอบ เป็นวิธีการป้ายเอาเนื้อเยื่อบริเวณหลังโพรงจมูกไปตรวจ
คนไหนนะครับที่ รู้ว่านะครับหรือว่าสังเกตอาการตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ รู้ว่าตัวเองไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับ รวมถึงตัวเองมีอาการเหล่านี้นะฮะ นะฮะ อ่าถ้ารู้สึกว่าตัวเองมีอาการเหล่านี้นะครับ ก็สามารถไปพบแพทย์ได้เลยนะครับ หรือว่าอยู่ที่ห้องนะครับ โทรหาเบอร์ที่เกี่ยวข้องนะครับ หนึ่งหกหกเก้า นะครับ ให้เขามาดูแลนะครับ รวมถึงอาจจะมีการถ้าใครมีญาติ หรือว่ามีใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสาธารณสุขที่มีความรู้เรื่องโควิดอาจจะโทรสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้ารู้ว่าตัวเองมีอาการงดออกไปเผยแพร่นะ ซึ่งก่อนการฝึกงานนะครับ ตอนแรกก็ได้มีการพูดถึงไว้แล้วนะครับว่าเราจะต้องมีการตรวจร่างกายต่างๆก่อนนะครับ ก็คืออมีการตรวจสุขภาพทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ็กซเรย์ปอดเจาะเลือดดูค่าผลนี่นะนู่นนี่นั่นนะครับ รวมนะนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการฉีดวัคซีนนะครับ เพื่อป้องกันอีกด้วย รวมถึงล่าสุดที่เพิ่งไปมาเลยนั่นคือการตรวจโควิดนั่นเองครับโอ้วันนี้ผมจะมารีวิวการตรวจโควิดนะครับ บุญบาปมากเคยทำแต่คนอื่นใช่ไหมล่ะ ไม่เคย ทำตัวเองสักทีหนึ่งพอตัวเองมาโดนก็คือรู้สึกรู้ซึ้งถึงเข้าใจเข้าใจเข้าใจความรู้สึกของคนไข้ตอนนั้นเลย ก็คือตอนแรกใช่ไหมพี่หมอก็อ่ะเราก็ไปทำบัตรก่อนใช่ไหมครับ ทุกอย่างก็คือจะอยู่ในพื้นที่ที่มีการป้องกันอย่างดีแหละ เราก็ลดการสัมผัสกับผู้อื่นให้น้อยมากที่สุด แล้วก็อยู่ห่างกันให้มากที่สุดทางโรงพยาบาลก็จัดที่นั่งอย่างดีนะครับ เป็น เว้นระยะห่างตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะก็มีการทำบัตรเรียบร้อยใช่ไหมก็มีการซักประวัติใช่ไหมครับว่าช่วงระยะเวลา สิบสี่ วันก่อนที่เราจะมาตรวจเนี่ยหรือว่า ห้า วันก่อนที่เราจะมาตรวจเนี่ย หรือก่อนที่เราจะมีอาการเนี่ยเขาก็ซักประวัติย้อนหลังไป สิบสี่ วันก็ตอน ก่อนจะมาฝึกงาน ก็ได้มีการเล่านะครับว่าตัวเองไปในพื้นที่ในพื้นที่ไหนที่สำคัญนะครับ อย่าปกปิดข้อมูลนะครับ ถ้าเราเป็นโควิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับ บุคคลที่อยู่รอบข้างเรานะครับ จะได้รีบไปทำการตรวจและทำการรักษานะครับ หลังจากนั้นใช่ไหมครับ พอซักประวัติทำบัตรทำทุกอย่างเสร็จแล้ว เราก็ไปที่คลินิกพิเศษนะครับ ข้างบนโดยรอทำ swab นะครับในการทำ swab เนี่ยอันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าเคยทำแต่กับคนไข้ใช่ไหมไม่เคยทำตัวเองพอพอพอถึงคิวตัวเองใช่ไหมก็นั่งลงปุ๊บอ่าพี่หมอเขาก็บอกว่าอ่าน้องครับเงยหน้าขึ้นนะครับ อันนี้ก็พร้อมเงยหน้าแล้ว ทีนี้เขาเอาไม้ swab ใช่ไหมแหย่เข้าไปในรูจมูกอ่ะตอนแรกแหย่เข้าไปในข้างหนึ่งก่อน อันนี้อีนี่ก็สะดุ้งเฮ้ยพี่หมอพี่แล้วพี่หมอเขาก็บอกอดทนน้องน้องน้องอดทนอีนี่ในใจว่าบุญบาบุญบาตายตายตายกูก็แหย่เข้าไปลึกพอสมควรนะ พอชนกับ อ่าแล้วเขาก็ถอยมาตบหมุนหนึ่งรอบแล้วก็ออกมาแล้วก็อ๋อน้องสุดเก่งมากเก่งมากในใจพอในใจกำมือไว้แล้วหมอถ้าหมอ มือมือมันจะไปแล้วนะหมออะไรอย่างเงี้ยแล้วหมอก็เลยอ่ะอีกข้างนึงอีกข้างนึงอ่ะก็เอาไม้สวอปนะแหย่เข้าไปในอีกรูจมูกอีกข้างนึงตอนเนี้ย อึ๊บ อึ๊บพยายามอึ๊บไปพยายามอึ๊บไปอีกมือหนึ่งโอ้ยในใจกูตีหมอแน่กูตีหมอแน่แต่ในใจก็บอกอดทนไว้อดทนไว้พี่หมอก็บอกโอ้ยอดทนไว้น้องอดทนไว้ ฟึบฟึบแล้วก็ออกมาพอออกมาก็โอเคเรียบร้อยแล้วเอาสวอปเก็บต่อไปยังไม่หมดอ่ะน้องอ้าปากอ่าด้านลิ้นโล่งอ่ะเอาไปที่ทอมซินทั้งสองข้างใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็อ้าปากให้เต็มที่เลยอือหือปังมาก การสวอปเนี่ย ตื่นเต้นจริงๆครั้งนี้ตื่นเต้นมากจริงตื่นเต้นพอแล้วก็ถามว่าเจ็บมากไหมก็มันก็มันก็ไม่ได้เจ็บถึงขั้นขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ยังไม่ชินหรือว่าเออใครมันจะไปชินวะอะไรเงี้ยไม่ได้ทำทุกวันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้นนะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะก็แนะนำให้ทุกคนที่มีความเสี่ยงนะไปตรวจดีกว่าจะไปได้เป็นการลดการแพร่กระจายของเชื้อนะถ้าสมมุติว่าเราเป็นโควิดจริงๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะเดี๋ยวพี่หมอเขาจะโทรมาบอกแล้วว่าเราติดเชื้อหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ติดเชื้อพรุ่งนี้เช้าก็สามารถไปขึ้นเวรได้ตามปกติ แล้วผมก็อยากจะฝากด้วยนะสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วก็อยากจะฝากในเรื่องของอ่า vlog นะฮะของ SARUN U เด็กหลังห้องนะในเรื่องของการขึ้นเวรนะครับตลอด ห้า เดือนที่จะอยู่ด้วยกัน ถ้าใครสนใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับการรีวิวการ swab โควิดนะครับก็ต้องลาไปแล้ว ถามว่ารู้จมูกแล้วยังไงเราเขอเลยมือทั้งสองข้างอยากจะตีหน้าหมอแต่ก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นหน้าที่ของเขาอ่ะไปละบ๊ายบายลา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 บ๊ายบาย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 เด็กหลังห้องสวัสดีครับ